สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้เสนอเรื่องผู้พิการกับการขับขี่ หากเป็นผู้พิการก็สามารถขับรถและสามารถทำใบขับขี่ได้ทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์รวมถึงรถสามล้อ ซึ่งหากใครไปห้างสรรพสินค้า ปั๊มน้ำมัน หรือตามสถานที่ต่างๆ จะเห็นได้ว่ามีที่จอดรถสำหรับผู้พิการให้เห็นอยู่เสมอ แต่พิการแบบไหนทำใบขับขี่รถได้ มีขั้นตอนอย่างไร และสามารถทำใบขับขี่สาธารณะได้ด้วยหรือไม่ เรามีคำตอบ คนพิการมีความหมายถึงคนหูหนวก หรือหูตึง หรือคนตาพิการ หรือตาบอดหนึ่งข้าง หรือคนพิการนิ้ว มือ แขน ขา หรือลำตัว โดยไม่รวมถึงคนพิการทางสมอง หรือบุคคลที่แพทย์วินิจฉัยว่ามีสภาพพิการจนไม่สามารถขับรถได้ อย่างไรก็ตามผู้พิการที่สามารถทำใบขับขี่ได้นั้น ต้องเป็นความพิการที่ไม่ส่งผลต่อการขับขี่รถ และจะต้องมีใบรับรองแพทย์ที่ระบุว่าสามารถขับรถได้ ไม่เป็นอุปสรรคต่อการขับขี่ หรือก่อให้เกิดอุบัติเหตุ แต่ทั้งนี้ผู้พิการจะไม่สามารถทำใบขับขี่สาธารณะได้ คนพิการใช้เอกสารอะไรในการทำใบขับขี่ บัตรประชาชน บัตรผู้พิการ หรือใบรับรองแพทย์อายุไม่เกินหนึ่งเดือน หรือใบรับรองแพทย์เฉพาะทาง เพื่อแสดงว่าสามารถควบคุมบังคับรถได้ คนพิการมีขั้นตอนการทำใบขับขี่ โดยมีการจองคิวทำใบขับขี่ล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart Queue หรือเว็บไซต์ จี อี ซี ซี ดอท ดี แอล ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช ของกรมการขนส่งทางบก ส่วนการเข้าทดสอบสมรรถภาพร่างกาย อบรมตามหลักสูตร สอง ชั่วโมง หรือสามารถอบรมได้จากโรงเรียนการขนส่ง กรมการขนส่งทางบก หรือโรงเรียนสอนขับรถที่กรมการขนส่งทางบกรับรอง หรือหน่วยงานภาครัฐ หรือภาคเอกชนที่ได้ทำความตกลงกับกรมการขนส่งทางบก หรือผ่านช่องทางวิธีการอื่นที่กรมการขนส่งทางบกกำหนดไว้ สอบข้อเขียนโดยจะต้องผ่านร้อยละเจ็ดสิบห้า หรือทำได้ ยี่สิบสาม ข้อจาก สามสิบ ข้อขึ้นไป กรณีไม่ผ่านสามารถสอบแก้ตัวได้หนึ่งครั้ง หากไม่ผ่านอีกจะสอบได้อีกครั้งในวันถัดไป การสอบขับรถโดยผู้สอบจะต้องสอบท่าบังคับคือการขับรถเดินหน้าและหยุดรถเทียบทางเท้า และให้เลือกทดสอบอีกสองท่า จากท่าทดสอบทั้งหมด เจ็ด ท่า คือ การขับรถเดินหน้าและถอยหลังในทางตรง การขับรถถอยหลังเข้าจอดและออกจากช่องว่างด้านซ้าย การหยุดรถและออกรถบนทางลาด การกลับรถ การขับรถเดินหน้าเข้าจอดในช่องที่เป็นมุมฉาก การขับรถโดยปฏิบัติตามเครื่องหมายจราจร กรณีรถยนต์สามล้อส่วนบุคคลสำหรับคนพิการที่แปรสภาพมาจากรถจักรยานยนต์จึงไม่มีเกียร์ถอยหลัง ให้ได้รับการยกเว้นการทดสอบขับรถท่าที่ต้องถอยหลัง รถดัดแปลงสำหรับผู้พิการต้องมีใบวิศวกรรับรอง หากมีการดัดแปลงรถเพื่อให้ผู้พิการสามารถขับขี่ได้ถือว่าไม่ผิดกฎหมาย แต่ต้องดัดแปลงให้เหมาะสมกับบุคคลนั้นๆ และการดัดแปลงหรือติดตั้งเสริมจะต้องมั่นคงแข็งแรง ถูกหลักวิศวกรรม อันจะก่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ผู้พิการ ซึ่งเป็นผู้ขับรถและผู้ใช้รถใช้ถนนรายอื่นๆด้วย ทั้งนี้ผู้พิการที่อยากขับรถและทำใบขับขี่และไม่สามารถฝึกหัดขับรถเองได้ สามารถใช้บริการโรงเรียนสอนขับรถแก่ผู้พิการได้ แต่ในกรณีต่อใบขับขี่ ผู้พิการจะต้องทำการสอบขับรถใหม่ทุกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าสามารถขับรถได้อย่างปลอดภัย ขอขอบคุณข้อมูลบทความดีๆจากเว็บไซต์ คาร์ ดอท กระปุก ดอท คอม